การประกอบธุรกิจในปัจจุบันจะมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เนื่องจากโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศแปรปรวน ที่สำคัญปัญหาดังกล่าวล้วนเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและปรับตัวรับความเสี่ยงต่างๆ ภาคเอกชนเองก็ได้ปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินธุรกิจหันไปใส่ใจสิ่งแวดล้อม และรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น ด้วยเหตุนี้นักลงทุนทั่วโลกจึงหันมาสนใจแนวคิด อี เอส จี ที่คำนึงถึงการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน และยังเป็นปัจจัยสำคัญ ที่นักลงทุนนำมาใช้พิจารณาเมื่อคิดจะลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง หลักการของ อี เอส จี คือ แนวทางการทำธุรกิจที่ยั่งยืนที่บริษัท หรือองค์กรต่างๆนำมาปรับใช้ปฏิบัติภายใต้ปัจจัยหลักสามด้าน ด้านสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย การปล่อยก๊าซเรือนกระจก การปล่อยมลพิษ การปล่อยของเสีย การรีไซเคิล ด้านสังคมประกอบด้วย การจัดการความสัมพันธ์กับลูกจ้าง ซัพพลายเออร์ ลูกค้า ชุมชน และด้านธรรมาภิบาลประกอบด้วยหลักการที่ใช้วัดว่าบริษัทมีการจัดการกำกับดูแลอย่างไรเพื่อการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใสตรวจสอบได้ และคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสีย มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้เล็งเห็น ความสำคัญของการพัฒนากำลังคนของบริษัทโรงงานอุตสาหกรรม จึงได้จัดทำโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาทักษะเพื่ออนาคต Upskill Reskill สำหรับภาคอุตสาหกรรมเพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพ องค์การสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์จำนวนหนึ่งหลักสูตร คือ Carbon Footprint ขององค์กรและกลไกการลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อเป็นแหล่งขององค์ความรู้และการพัฒนาทักษะในรูปแบบของการอบรม เชิงปฏิบัติการและหลักสูตรระยะสั้น ในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการพัฒนาทักษะของกลุ่มพนักงานบริษัท ในโรงงานอุตสาหกรรมเขตนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ เพื่อตอบสนองต่อทิศทางการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หลักสูตร Carbon Footprint ขององค์กร และกลไกการลดก๊าซเรือนกระจก เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการประเมิน Carbon Footprint ขององค์กร ข้อกำหนดสำหรับการคำนวณและการรายงาน CFO วิธีการรวบรวมข้อมูลและระบุแหล่งที่มาของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การประเมินปริมาณก๊าซเรือนกระจก การจัดทำ VerificationSheet และรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ CFO กลไกลดก๊าซเรือนกระจก การพัฒนาโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจของประเทศไทย T-VER การขึ้นทะเบียนและรับรองการปล่อยก๊าซเรือนกระจก วิธีการแบบ T-VER การพัฒนาโครงการ T-VER ในภาคพลังงาน และจัดทำเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนโครงการ T-VER เพื่อมุ่งสู่ Carbon Neutrality และ Net Zero Greenhouse Gas Emission ผลลัพธ์การเรียนรู้ ผู้เรียนจะสามารถอธิบายการประเมิน Carbon Footprint ขององค์กร และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจของประเทศไทย สามารถดำเนินการจัดทำเอกสารขอขึ้นทะเบียน CFO T-VER และสามารถออกแบบแนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกในองค์กรได้อย่างถูกต้อง อาจารย์ผู้สอนประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Warakhom Wongchai ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโสภิตพร ศิลปพิลมสุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิพรัตน์ ติคปัญญา